กสิกรไทยปรับสิทธิประโยชน์บัตร OneSiam จะคุ้มค่าที่จะถือต่อไหมเดี๋ยวเรามาดูกันครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ First นะครับจากช่อง First-Blog ครับ วันนี้ครับผมมีข่าวนะครับมาอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับเจ้าตัวบัตร OneSiam นะครับที่ผมถืออยู่ ล่าสุดครับมีจดหมายนะครับมาถึงผมครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะหลายๆคนนะครับที่กำลังถือบัตร OneSiam อยู่ครับ ก็คือจะมีการปรับนะครับสิทธิประโยชน์นะครับ ด้านการเอาแต้มนะครับไปแลกนะครับที่ห้างสรรพสินค้านะครับ อย่างตัว Paragon นะครับสยามเซ็นเตอร์สยามดิสคัฟเวอรี่แล้วก็ไอคอนสยามครับ ซึ่งในรอบนี้นะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครับไปพอสมควรเลย จะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ มาพูดถึงเรื่องการแลก point กันก่อนนะครับ โดยปกติแล้วนะครับบัตร OneSiam นะครับ เราสามารถนะครับนำแต้มนะครับ 1,000 แต้มครับไปแลกเป็นสยาม Gift Voucher ได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้นะครับใน Paragon สยามเซ็นเตอร์สยามดิสคัฟเวอรี่ครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ1,000 แต้มนะครับ ถ้าคุณใช้บัตร OneSiam แพลทินัมนะครับ ก็จะได้ 150 บาท ผมใช้ตัว Signature นะครับ ก็จะได้ 200 บาท แล้วก็ใครนะครับที่ใช้ตัว Infinite ก็จะได้ 300 บาทครับ แต่ตอนนี้ครับมีการปรับเปลี่ยนนะครับสิทธิประโยชน์นะครับในการแลกครับก็คือตอนนี้ครับจะเปลี่ยนเป็น สำหรับคนที่ถือบัตรแพลทินัมนะครับทุก 3,000 คะแนนครับจะแลกรับเงินคืนนะครับได้ 15% คนที่ใช้ Signature นะครับทุก 5,000 คะแนนครับก็จะได้เงินคืนนะครับ 20% โดยสำหรับคนที่ถือบัตร Infinite นะครับ 10,000 แต้มครับจะได้รับเงินคืนนะครับ 30% โดยการคำนวณนะครับหลายคนอาจจะคิดว่ามันคือการคำนวณกับราคาสินค้าเนาะเช่นเราซื้อสินค้า 50,000 บาทนะครับก็ใช้ 10,000 แต้มลดไปเลย 30% อันนี้ไม่ใช่นะครับการใช้ 10,000 แต้มครับคือ 10,000 แต้มนะครับแล้วก็ 30% ของ 10,000 แต้ม เช่นถ้าคุณใช้บัตร Infinite นะครับก็คือ 30% ของ 10,000 แต้มก็คือ 3,000 บาท ทุก 10,000 แต้มนะครับคุณก็จะได้ cashback 3,000 บาท โดยคุณจะต้องไปแลกที่ห้างนะครับอย่างที่เขากำหนดนะครับหรืออย่างบัตรของผมนะครับแลกเป็น 5,000 แต้มนะครับได้ 20% ก็คือจะได้ cashback กลับมานะครับ 1,000 บาทนั่นเอง โดยการคืนเงินนะครับเราจะต้องไปแจ้งนะครับที่เคาน์เตอร์ครับของทางห้างนะครับ แล้วก็ตัวคะแนนนะครับจะแลกนะครับเป็นเงินนะครับกลับมาภายใน 14 วันครับ ถ้าถามนะครับว่าระหว่างตอนที่ปรับนะครับและกับหลังปรับนะอันไหนคุ้มค่ากว่าครับ ผมก็ต้องบอกว่านะครับเท่าที่ผมคำนวณแล้วก็คือมีความใกล้เคียงกันครับ ผมขอยกตัวอย่างในเคสของผมนะครับอย่างที่ผมใช้อยู่นะครับก็คือเจ้าตัวบัตร Signature นะครับถ้าผมนะครับไปรูดนะครับใน Paragon สยามเซ็นเตอร์สยามดิสคัฟเวอรี่รวมถึงไอคอนสยามนะครับจะได้แต้มคูณ 2ซึ่งโดยปกตินะครับผมต้องช็อปประมาณ 25,000 บาทนะครับสำหรับนอกห้าง หรือว่า 10,000นะครับ2,500 บาทนะครับสำหรับในห้าง ผมก็จะได้คะแนนนะครับ 1,000 คะแนน หรือว่าคิดเป็น voucher 200 บาทครับ โดยเมื่อเรามาคำนวณแล้วนะครับผมต้องเสีย 61นะครับจุด5บาทนะครับต่อ 1 บาท gift voucher ครับ แต่ในครั้งนี้นะครับผมต้องช็อปนะครับ 125,000 บาทครับ หรือว่า 62,500 บาทนะครับ เมื่อผมช็อปในห้างที่กำหนดเนาะ ผมนะครับก็จะได้ return นะครับเป็นเงินคืนเนาะจำนวน 1,000 บาท ซึ่งเมื่อหารเฉลี่ยบาทครับ ก็ผมจะได้ 62 นะครับจุด5บาทต่อ 1 บาทครับ เมื่อผมได้รับเงินคืน โดย 62.5 บาท condition นี้คือผมต้องช็อปในห้างเท่านั้นเนาะ แล้วก็ ถ้าผมช็อปนอกห้างนะครับก็จะเป็น 125,000 บาท โดยรวมนะครับเงื่อนไขการ return ครับ Siam Gift Card นะครับกับตัวเงินคืนตัวใหม่นะครับมีค่าเท่ากันครับแต่ข้อเสียของตัวใหม่ครับก็คือคุณต้องมีแต้มนะครับที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับถึงจะสามารถแลกได้ครับแต่ในขณะที่ตัวเก่านะครับก็ใครที่มี 1,000 แต้ม 2,000 แต้มนะครับก็สามารถแลกได้แต่ตัวนี้ก็ไม่สามารถแลกได้ครับส่วนเงื่อนไขที่2นะครับเป็นสิ่งที่ผมสนใจมากๆเลยครับก็คือเงื่อนไขการยกเว้นนะครับค่าธรรมเนียมบัตรเครดิตครับโดยปกตินะครับของเจ้าตัวบัตร OneSiam ตัวผมขอยกตัวอย่างตัวแพลทินัมก่อนนะกันนะครับโดยตัวบัตรแพลทินัมนะครับคุณต้องรูด12 ครั้งต่อปีนะครับหรือว่า 20,000 บาทขึ้นไปนะครับคุณถึงจะได้ยกเว้นนะครับตัวค่าธรรมเนียมครับมูลค่า 1,050 บาทส่วนบัตรตัว Signature นะครับที่ผมถืออยู่ตอนนี้ครับผมต้องช็อป 30,000 บาทนะครับหรือว่า 12 ครั้งต่อปีซึ่งโดยปกติแล้ว เดือนเดือนหนึ่งผมรูดเกิน 12 ครั้งอยู่แล้วก็ไม่น่าเป็นกังวลนะครับแล้วก็เกิน 30,000 แน่นอนนะครับต่อปีแต่ตอนนี้นะครับตัวยอดตัวนี้นะครับคุณจะต้องช้อปปิ้งนะครับในห้างสรรพสินค้าที่ร่วมรายการเท่านั้นนะครับอย่าง Paragon สยามเซ็นเตอร์สยามดิสคัฟเวอรี่นะครับแล้วก็ไอคอนสยามมูลค่า 30,000 บาทนะครับผมถึงจะได้ยกเว้นค่าธรรมเนียมนะ 4,000 บาท ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นที่ผมกังวลนิดๆครับเพราะว่าโดยปกติแล้วผมไป ใช้ที่จอดรถเป็นประจำมองแต่ผมก็ไม่ได้ค่อยช็อปอะไรในส่วนนี้นะครับก็ใครนะครับที่คิดว่าเอาวันสยามนะครับมาจอดรถก็ อาจจะต้องมีการช้อปปิ้งบ้างอะไรบ้างนะครับซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมก็เข้าใจทางห้างนะเพราะว่า เมื่อเขามีบัตรเครดิตตัวนี้นะครับเขาก็ต้องการ require ยอดนะครับที่มากกว่าปกติจากบัตรตัวนี้ให้คนอยากช็อปมากขึ้นนะครับในสยาม Paragon สยามอะไรพวกนี้เนาะ ก็ผมคิดว่าเป้าเขาอาจจะไม่ได้เข้ายอดนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมไปอ่านคอมเมนต์ส่วนใหญ่นะครับก็ต้องบอกเลยว่าคนส่วนใหญ่ก็สมัครบัตรนะครับแล้วก็ ไปใช้ที่จอดรถฟรีนะครับหรือว่าที่จอดรถพิเศษในห้างนั้นๆครับส่วนใครนะครับที่ยังใช้บัตรวันสยาม Infinite นะครับก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง rate นะครับในการใช้งานเพราะว่าโดย rate ปกตินะครับของเจ้าตัว Infinite เนี่ยก็คือต้องใช้ปีหนึ่งนะครับขั้นต่ำ1ล้านบาทไม่งั้นนะครับคุณจะเสียค่าธรรมเนียมนะครับเบาๆไปเลยแค่ 30,000 บาทต่อปีครับใครนะครับที่กำลังกังวลนะครับเรื่องค่าธรรมเนียมบัตรเครดิตนะครับที่จะเกิดขึ้น ในเอกสารครับที่ผมได้อ่านมานะครับก็คือจะมีการเรียกเก็บนะครับตั้งแต่ช่วงครึ่งปีหลังนะครับของปีหน้าเป็นต้นไปก็ใครที่ใช้อยู่นะครับก็ยังไม่ต้องกังวลนะปีนี้ก็ยังถือไปได้นะครับยังใช้สิทธิประโยชน์ต่างๆได้ครับส่วนอย่างที่3นะครับที่ผมอยากจะ mention ถึงนะครับถึงการใช้บัตรเครดิตนะครับก็คือ ในรอบนี้ครับเมื่อคุณรูดตัวประกันชีวิตไปนะครับหรือประกันอะไรต่างๆอ่ะคุณจะไม่สามารถเก็บแต้มบัตรเครดิตตรงนี้ได้แล้วนะครับอันนี้ก็ ถือว่าทราบเป็นข้อมูลไว้นะกันเพราะผมเชื่อว่าคนที่มีบัตรเครดิตวันสยามก็จะมี บัตรเครดิตตัวอื่นนะครับให้ใช้ในการรูดซื้อประกันครับ ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นนะครับ อย่างเช่นห้องรับรองนะครับที่จอดรถพิเศษนะครับที่ผมเคยไปนะครับในทุกครั้งผมก็ไม่เคยจะได้นะครับ รวมถึงการคูณแต้มบัตรเครดิตครับอย่าง Platinum ก็ได้ 1.5 นะครับ Signature ครับก็จะได้คูณ 2 แล้วก็ Infinite ได้คูณ 3 ตัวนี้เท่าที่ผมทราบครับก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงในจุดๆนี้นะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับก็กำลังคิดอยู่นะครับว่าระหว่างการใช้บัตรสยามนะครับตัว Signature ตัวนี้นะครับว่าจะใช้ต่อไปดีไหมนะครับหรือว่าผมจะปรับนะครับเจ้าตัว OneSiam Signature ตัวนี้นะครับเป็นเจ้าตัว kbank The Passion แทนนะครับซึ่งตัว kbank The Passion ครับก็ข้อดีของมันนะครับก็คือจะได้แต้มคูณ2นะครับเมื่อคุณใช้งานในประเทศ แล้วก็แต้มคูณ3ครับเมื่อคุณใช้งานนอกประเทศเนาะโดยแต้มคูณ2คูณ3นี้นะครับก็จะคำนวณนะครับในยอดวงเงินแรกนะครับไม่เกิน 200,000 บาทนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเพียงพอต่อการใช้งานแบบทั่วๆไปมากๆเลยครับสำหรับ 200,000 บาทต่อเดือนเนาะก็ถือว่าไม่ค่อยน่าเป็นกังวลสำหรับผมครับแล้วก็จะมีพวกแลก1แต้มนะครับไปกิน Starbucks ฟรีหรืออะไรฟรีก็ผมคิดว่าอาจจะตอบโจทย์มากกว่านะครับสำหรับผม ส่วนขั้นต่ำนะครับในการใช้นะครับบัตรเครดิต The Passion นะครับก็คือต้องใช้ปีหนึ่งนะครับเกิน 200,000 บาท ซึ่งโดยปกติแล้วผมมีการรูดนะครับเกินปีละ 200,000 บาทอยู่แล้วนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะครับในการใช้จ่าย แต่เนื่องจากผมอาจจะไม่ได้ซื้อของในสยามเยอะเนาะก็อาจจะไม่ถึง 30,000 ผมก็เลยอาจจะมีการเปลี่ยนนะครับจากเจ้าตัว OneSiam Signature ครับไปเป็น The Passion แทน แล้วคุณล่ะครับที่กำลังใช้บัตร OneSiam อยู่นะครับคุณมีแผนในการปรับเปลี่ยนอย่างไรนะครับหรือว่าคุณยังคงจะใช้เจ้าตัวบัตรเครดิตนะครับเจ้าตัว OneSiam อยู่นะครับก็สามารถนะครับมาแชร์กันที่คอมเมนต์ด้านใต้ได้ ใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วย วันนี้ครับผม First นะครับจากช่อง First-Blog ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ